คุณจ๋าครับ มองหน้าพี่นะ คุณจ๋าเป็นคนเก่งของพี่เสมอ พี่เชื่อว่าคุณจ๋าต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้เหมือนทุกๆครั้ง แค่หลับไปแป๊บเดียว พอตื่นขึ้นมาเราก็จะได้เจอกันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
ค่ะ จ๋าจะพยายามไม่กลัวค่ะ
ยังกลัวอยู่เหรอครับ งั้นพี่เอาเครื่องรางหายกลัวให้ดีกว่า
อะไรเหรอคะ
หลับตาก่อนสิครับ นี่แหละครับ เครื่องรางของพี่
พี่หิน
หายกลัวได้ยังครับ
ก็เกือบจะหายแล้วล่ะค่ะพอดีเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัว
พี่จะรอคุณจ๋านะ
ค่ะ แบบนี้จ๋าคงได้วิ่งออกมาหาพี่หินแน่ๆค่ะ
<laughs> ดีมากครับ เด็กดื้อมันต้องแบบนี้ <laughs> สู้ๆนะครับ
จ๋าสู้ๆค่ะ